แต่ผมบ่ค่อยใส่
ผมว่าอยู่ว่าป้าไปเฮ็ดอยู่ไสเขาคือบ่เฮ็ดจังซี่ผมตกใจบ่ได้เมื่อกี้นี่
<laughs> แป๊บเดียวครับเอ็ดบ่โดนดอก
ครับ
3 ชั่วโมงก็แล้วแล้ว
ผมว่าโอ้ยสร้าง
<laughs>
ไปเฮ็ดอยู่ไสเขาคือบ่เฮ็ดแบบนี้แล้วเรานั่งคิดอยู่สิเด้
มันสะอาดกว่ากันเด้ครับ
เออบาดนี้ อันนี้มีคนแนะนำผมมาได้เด้อนี่ผม
อ๋อ
โยน อยู่ไอ้ อบตเพิ่นเป็นอบตอยู่ตำบลไอ้ โนนอุดม
เป่าอื่นพุ่นน่ะนนรวมใส่ครับ
เพิ่นอยู่เมืองหยาง
เมืองย่าง
ครับ
ปาด
เพิ่นแนะนำผมว่าร้านนี้นะ
โอ้
ผมเคยเข้ามาเฮ็ด
อ๋อ
ผมเคยเข้ามาเฮ็ดแล้วเพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดดี ขึ้นรถเพิ่นเก่าๆเนาะเห็นเขากระดูกผมเลยเนาะ
<laughs>
บัดขึ้นรถผมเพิ่นยังว่าฮ้อนเนาะเปิดกระจกแน่เปิดกระจกแน่แล้วว่าเนาะ
ต่างกันเลย
โอ้ยผมว่ามันแม่นบ่บ่แม่นไปเฮ็ดนำเราโลดแล้วว่า
<laughs>
ร้านอยู่ตรงไหนผมว่าเนาะผมถามเราเนาะผมคนแถวประเทศแท้ๆผมยังบ่ฮู้เอ้าเพิ่นอยู่แถวๆก่อน อ้าวว่า เลยได้